ทำเรื่องหุ้นโลจิสติกให้เป็นเรื่องง่าย JWD Podcast เพราะโลจิสติกเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ episode ที่ 13 ของ JWD Podcast นะครับ episode นี้ก็ถือเป็นเปิดศักราชใหม่นะครับสำหรับปี 2565 เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการทำซีรีส์ของ episode ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการนำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจของเราในการวางแผนกลยุทธ์ 5 ปี ที่จะไปข้างหน้าอย่างมั่นคงถึงปี 2025 นะครับ แล้วก็มีเป้าในการที่จะทำรายได้ให้ได้ 10,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็แต่ละกลยุทธ์เนี่ยก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มมาเจาะกันนะครับในแต่ละกลยุทธ์ที่สำคัญสำคัญ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางกลยุทธ์เนี่ยมี ผู้ที่สนใจและก็นักลงทุนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะในรายละเอียดต่างๆ วันนี้ก็เลย จะเริ่มคุยกันในรายละเอียดของกลยุทธ์แรก ๆ ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของ B2C ซึ่งเป็นเรื่องของงานด้าน Fulfillment Center นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก คุณณัฐภูมิ ปาวรัตน์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสด้านพัฒนาธุรกิจครับการค้าและการลงทุนของ JWD Group นะครับหรือว่า SVP Commercial นะครับ
ครับ
คุณแตมนะครับ
ถูกต้องครับ
ก็หลายๆท่านคงคุ้นหน้าคุณแตมอย่างดีนะครับ ก็มีการพูดคุยกับคุณแตมหลายครั้งแล้วในเรื่องของการทำธุรกิจของเราแล้วก็พัฒนาธุรกิจด้านต่างๆ วันนี้ก็เลยจะขอเชิญคุณแตมมาคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของ Fulfillment Center นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะฮอตมากในเวลานี้นะครับแล้วก็หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับครับสำหรับตัว
ยินดีครับ
MyCloud Fulfillment ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เข้ามาเป็น partner กับ JWD Group นะครับแล้วก็ได้ร่วมงานกันในเรื่องของ
ใช่ครับ
Fulfillment Center แล้วก็ที่สำคัญเราได้มีการเข้าไปลงทุนในบริษัทนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้คุณแตมช่วยอธิบายทุกท่านฟังว่าเอ๊ะ MyCloud เนี่ยเป็นใครนะครับเป็นมีที่มาที่ไปยังไงมีมาเกี่ยวข้องกับทาง JWD Group ได้อย่างไร แล้วก็การที่เราเข้าไปลงทุนกับ MyCloud เนี่ยเรามีความคาดหวังในเรื่องของการทำธุรกิจหรือ Synergy ยังไงบ้าง
ครับผม งั้นเริ่มจากที่ดรเอกพูดถึงที่เราเคยทำมาอย่าง T Direct เนี่ยครับ เราพูดได้ว่าเรายังไม่ได้เป็น full function ของ fulfillment เต็มตัวนักนะครับ activity กายภาพ pick pack ship เนี่ยเราทำนะครับ แต่ยังขาด 2 ส่วนหลักๆที่ดรเอกพูดมาส่วนแรกแหละก็คือเรื่องของ automate equipment พวกสายพาน พวก micro rack พวก conveyor belt อะไรที่เป็น semi automate หรือ fully automate นะส่วนที่ 2 ก็คือเป็น key สำคัญเลยนะครับ ก็คือการเขาเรียกว่า API interface ก็คือการลิงก์ข้อมูลแบบ real time กับทั้งทางฝั่งลูกค้าและทางฝั่งปลายทางที่เป็น last mile operator ซึ่งเรายังไม่ได้ทำตรงส่วนนี้นะครับ กลับมาถึงตัว MyCloud Fulfillment เนี่ยนะครับเขาก็เป็นสตาร์ทอัพที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการ fulfillment นะครับเขาก็ได้รางวัลมามากมายเลยนะครับ ตั้งแต่รางวัลของ NIA สถาบันนวัตกรรมแห่งชาติ หรือแม้แต่ภาคเอกชนอย่างของ AIS หรือว่าในหลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยนะครับเขาเริ่มธุรกิจมาประมาณสัก 6-7 ปีแล้วนะครับก็เราก็มีโอกาสไป join round Series B อย่างที่ดรเอกว่านะครับไปลงทุนใน Series B นะครับอันนั้นเป็นส่วนของ investment กลับมาในส่วนของตัว solution เราก็จะมี การทำสัญญา มือนเป็น operation engagement ระหว่าง MyCloud เนี่ยนะครับอยู่ 2 ส่วนก็คือเราลงทุนคลังลงทุน equipment นะครับลงทุน facility ให้ นะครับส่วน MyCloud เนี่ยก็จะมาเป็น back end operation ทั้งฝั่งกายภาพที่เป็นการ handling operation และทางฝั่ง system นะครับอันนี้เป็นภาพคร่าวๆที่เรา engage กับ MyCloud นะครับกลับมาถึงตัว MyCloud เนี่ยนะครับที่เราจะได้ประโยชน์อย่างไรนะครับก็จะมีทั้ง2ส่วนเลยนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยนะครับตัว Service ของ JWD Fulfillment เนี่ยนะครับก็สามารถทำได้เป็น full function ของตัว Fulfillment Service จริงๆ โดยที่เราไม่ต้องรอเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะครับทำ engagement ทำ agreement ร่วมกัน แล้วก็เราสามารถเซิร์ฟกับลูกค้า on hand ของเราได้เลย นะครับก็มีอยู่ 2 กลุ่มหลักกลุ่มที่เราต่อยอดจากลูกค้าปัจจุบัน และกลุ่มที่ลูกค้าใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเริ่มบูมในระดับกลางที่เขาไม่สามารถ ทำเองได้แหละนะครับหรือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆ ที่ต้องการ outsource นะครับมี e-commerce channel มี.com ของตัวเอง หรือมีomni channel ที่เขาอยากขยายมาในช่องทางของ e-commerce หรือ B2C มากขึ้นนะครับเราก็พร้อมในการ เซิร์ฟที่ policy ที่เขาจะ outsource มาให้เรานะครับ pick pack ship นะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนของ MyCloud Fulfillment เนี่ยนะครับในส่วน investment เนี่ยนะครับก็อันนี้เป็นขาหนึ่งที่ดร.เอกพงศ์พูดกับนักลงทุนและพูดกับพนักงานภายในเนี่ยนะครับขาของ investment เนี่ยนะครับเราก็มองในส่วนของ new S curve หรือว่า potential business ที่มีโอกาสโตในอนาคต นะครับตัว e-commerce ตัว B2C เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งใน new S curve ที่เรามองว่าในเทรนด์ใน 5 ปีข้างหน้าหรือ beyond เนี่ยนะครับก็จะเป็นเทรนด์ที่ consumer behavior หรือพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยนะครับจะ move toward ไปด้านนั้น
อืม ก็ถือว่าเป็นเรียกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคุณแต้มเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
ถือว่า MyCloud นี่ก็เป็นสตาร์ทอัพรายหนึ่งในประเทศไทยที่ เราก็เชื่อมั่นว่ามีอนาคตที่สดใสแน่นอน เพราะว่าอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์มากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นในเรื่องของงาน fulfillment เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นผู้นำเจ้าหนึ่งเลย ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีการเชื่อมต่อ กับระบบต่างๆ ค่อนข้างจะครบถ้วน
ครับ
ซึ่งถ้าเราอยากจะทำเองเนี่ยนะครับมันก็ใช้เวลาเยอะอย่างที่คุณแตมบอก มันมานั่งทำมันไม่ทันนะครับเพราะว่าธุรกิจกำลังโตเร็วมาก แล้วก็demand เกิดขึ้นเยอะมากนะครับเราจำเป็นที่ต้องหาวิธีการที่เป็น Quick Win ที่จะเข้าไปสู่ธุรกิจนี้ แล้วก็ถือว่า MyCloud เองก็ เขาเรียกว่าต่างคนต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะว่าเขาก็มีความต้องการในการใช้ Facility ต่างๆ
ครับ
ซึ่ง JWD Group ก็สามารถที่จะจัดสรรให้
ใช่
รวมทั้งในการขยายตัวในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าต่างคนก็ต่างจะได้เติบโตไปด้วยกัน แล้วก็การลงทุนของเราใน MyCloud เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนในซีรีส์ B ซึ่ง
ใช่
เราลง ร่วมกับทาง SCB 10X นะครับใน Series B เรา
ครับ
ก็ถือว่า คิดว่าเราคงจะเลือกถูกตัว แล้วก็น่าจะมีเรื่องของประโยชน์ทางด้านการลงทุนเพิ่มเติมด้วยนอกจากด้านของงานอย่างเดียวนะครับครับก็ถือว่างานด้าน Fulfillment ก็เป็นงานด้านหนึ่งที่เรียกว่าเป็น key หลักของ JWD Group ซึ่งจริงๆแล้วจะ synergy กับงานอื่นอีกหลายตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าเราพูดกันเฉพาะถึงตัว Fulfillment เองเนี่ยก็ถือว่าเราเองก็วางแผนล่วงหน้าไว้สำหรับงานนี้เนี่ย5ปีเหมือนกัน เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ 5 ปีของเรานะครับ ทีนี้ในช่วง 5 ปีข้างหน้าครับสำหรับทางทีมของทางคุณแตมเองกับทาง ทีมพัฒนาธุรกิจของเราเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัว Fulfillment ยังไงบ้าง แล้วก็ในแง่ของการมองเป้าในเชิงรายได้
ครับ
ว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอย่างไรในช่วง ปีนี้หรือว่าในช่วงปีที่จะถึงต่อๆไปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอยากจะให้ลองเล่าให้ทุกท่านฟังหน่อยครับ
ครับก็ในส่วนของปีนี้นะครับ 2022 เนี่ยนะครับเราตั้งรายได้นะครับสำหรับ site แรกที่เราเพิ่ง renovate ไปที่มินบุรีที่ site ประมาณสัก 6,000 ตารางเมตรอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านบาท นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายแรกเลยนะครับของปีแรกนะครับในส่วนของปีปลายปี 2023 ต่อ 2000 ปลายปี 2022 ต่อ 2023 แล้วก็ถึง 2025 เนี่ยนะครับปัจจัยการขยายเนี่ยนะครับเรา plan ไว้ 2 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ในประเทศนะครับในประเทศเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 มุม นะครับที่เราเขียนไปใน business plan ก็คือมุมแรกเนี่ยนะครับเราขยายในเชิงพื้นที่หรือ geographic นะครับไปในเขตบางนาตราดนะครับหรือกรุงเทพตอนเหนือพวกดอนเมืองรังสิตเนี่ยนะครับที่เรามองว่าเป็น strategic location ของ fulfillment เนี่ยนะครับก็ในเฟสแรกเนี่ยเรา plan ว่าเราจะขยายประมาณสัก 20,000 ตารางเมตรนะครับปลายปี 2022 ต่อ 2023 นะเพราะฉะนั้นรายได้ในปี 2023 เนี่ยนะครับเราก็เลยมองไว้ว่า นะครับในการขยายจาก 6,000 เป็น 20,000 เนี่ยนะครับก็เติบโตอีกประมาณสัก 3 เท่านะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก100 ล้าน นะครับอันนี้เป็นมุมแรกนะครับมุมที่2นะครับในเชิง Product นะครับปัจจุบันเนี่ยเราทำสินค้าทั่วๆไปนะครับหรือสินค้าที่ควบคุมอุณหภูมิที่เป็นวิตามินหรือเป็นเครื่องสำอางหรือเป็นแฟชั่นหรือเป็น retail พวกนี้เนี่ยนะครับเราก็ยังมองอีก 2-3 กลุ่มที่เราจะ develop ในเชิงของ Product ด้วยนอกจากการขยายพื้นที่นะครับเช่น Healthcare กับ Pharma ก็มีการ kick off start คุยกันแล้วนะครับกลุ่มที่2นะครับที่เราขยาย เยอะๆเนี่ยนะครับที่ดร.เอกกับทาง CEO เนี่ยพูดเนี่ยนักลงทุนก็คือฝั่ง Cold Chain นะเพราะฉะนั้น Healthcare Pharma Fulfillment กับ Cold Chain Fulfillment เนี่ยนะครับก็เป็นการขยายในเชิง Product Development นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ รวมของการขยายตัวใน 2023 เนี่ยนะครับก็อยู่ที่100 ล้านที่อย่างที่ผมบอกนะครับส่วนที่มากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับพอเรา develop product ทั้ง 2 ตัวขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับในปี 2023 ต่อ 2024 ไปถึง 2025 เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็คงต้องขยายประมาณสัก 2-3 เท่า นะครับอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับถ้าพูดถึงในเชิง overseas บ้างนะครับประเทศที่เราโฟกัสเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 2 ประเทศก็คือเวียดนามนะครับซึ่งเรามี Transimex นะครับแล้วก็ที่เขมรซึ่งเรามี ความแข็งแกร่งทางด้าน Operation และ Footprint นะครับไม่ว่าจะเป็น Dry Port บอกเซงนะครับแล้วก็ JWD Exit Cambodia ของเราที่มีทั้งคลังแห้งคลังห้องเย็นแล้วก็ Nationwide Distribution ในเขมร
อืม
นะครับเราก็อยาก replicate ตัว Footprint ของในไทยเนี่ยนะครับขยายไปยังเวียดนามและที่เขมรนะครับเราก็แผนว่าในประมาณกลางปี 2023 เนี่ยนะครับก็คงเป็นรูปธรรมมากขึ้น นะครับแต่จำนวนเงินลงทุนหรือรายได้เนี่ยต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้วางไว้แต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับการขยายตัว 2-3 เท่าตัวจาก100 ล้านบาทเนี่ยนะครับเป็นมินิมัมที่บริษัทเรามองไว้
ครับ ก็จริงๆตัว fulfillment เนี่ยมันมีแผนขยายชัดเจนแหละ เพราะว่า demand มันเร็วมากนะครับ เราเพิ่งเปิดคลัง 6,000 ตารางเมตรที่คลองสามวาไปเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวขยายแล้วเรียบร้อย เพราะว่ามัน demand เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็คิดว่าภายในปีนี้คลังที่ว่านี่เต็มแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวขยายต่ออีก 20,000 ตารางเมตรครับซึ่งคิดว่าปลายปีนี้ก็คงจะต้องมีการเริ่มกันละเพื่อที่ปีหน้าจะได้ทันใช้
ครับ ครับ
แล้วก็ปีต่อไปก็น่าจะขยายอีก เพราะต้องเรียนว่าถ้าเกิด e-commerce ขยายอย่างไรเราก็คงจะมีการเติบโตในลักษณะแบบเดียวกันอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันโตค่อนข้างจะเป็น exponential พอสมควร
ใช่ครับ
ก็คิดว่าน่าจะโตค่อนข้างเร็ว รวมถึงไปตัวต่างประเทศด้วย
ครับ
คือไทยก็โตเร็วแล้ว ต่างประเทศก็ดูถูกไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียดนามเนี่ย
ครับ
เรียกว่า e-commerce นี่ก็เป็นน้องๆไทยเลยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าโอเคเขาอาจจะยังไม่ได้มีความกว้างขวางในการส่งอะไรได้มากเท่าเมืองไทย แต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยน่าจะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ถ้าเรานำเอาสิ่งที่เราถนัดในเมืองไทยที่ทำเป็นเหมือนกับเป็น แบบแผนมี process ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยไปลงเนี่ยมันก็จะพัฒนาได้เร็ว แล้วก็มี partner อย่าง Transimex ที่แข็งแกร่งช่วยเราอยู่นะครับ แล้วที่กัมพูชาเองก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกตลาดนึงที่ e-commerce ได้รับความนิยมนะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่โตเร็วมาก แต่ว่าผมเชื่อว่า มาแน่นอน แล้วก็ เรามีทีมงานอยู่ที่นั่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทีมของเราที่ตัวโลจิสติกเอง แล้วก็ยังมีทีมงานของทางฝั่งIndustrial Estate อย่าง PPSP ที่เป็น partner สำคัญของเราอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วยกันอยู่หลาย ๆ ทางที่จะช่วยกันในหาพื้นที่ทำการสร้างคลังอะไรต่างๆ ผมคิดว่า Fulfillment นี่เป็นอะไรที่ไปได้อีกเยอะมากเลยยังไปได้อีกเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนที่คิดว่าน่าสนใจและน่าสนุกด้วยนะครับ มันใกล้ตัวทุกท่าน ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ทุกท่านจะรู้จัก JWD ได้แบบใกล้ชิดมากขึ้น เพราะว่า
ครับ
มันใกล้ตัวมันไม่เหมือนกับงานแบบ B2B เก่าๆที่เราทำในอดีต
ครับ
ครับก็ทุกท่านคงจะเริ่มเห็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของงาน Fulfillment Center ที่เราทำมากขึ้นครับทีนี้
ครับ
ก็คงจะเริ่มมีคำถามในใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ โอเค มีแผนในการทำนู่นทำนี่ทั้งในทั้งต่างประเทศ แล้วเงินลงทุนที่ต้องใช้แล้วเป็นยังไง เพราะว่าเป็นคำถามที่หลาย ๆ ท่านจะสนใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเราจะขยายตัวเยอะแยะเนี่ย
ครับ
จะมีการลงทุนยังไง และมีแผนในการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับก็ฝากคุณแตมช่วยเล่าให้ทุกท่านฟังนิดนึงครับ
ครับ อันนี้จะเหมือนการขอ approve จาก CFO และบอร์ด ตอนไลฟ์เลยใช่ไหมครับ ก็แผนการลงทุนนะครับจากที่เราลงทุนที่มีนบุรีเนี่ยเนื่องจากเป็นคลังแล้วเราแค่ renovate กับ ลงทุน equipment เนี่ยประมาณสัก40ล้านอยู่ที่ 6,000 ตารางเมตรนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับปลายปี 2022 ต่อ 2023 เนี่ยนะครับเราแผนว่าเราจะขยายเพิ่มประมาณสัก 20,000 ตารางเมตรนะมันก็จะเป็นแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ facility หรือคลังหรือที่ดินเนี่ยนะครับ 20,000 ตารางเมตรเนี่ยนะครับเราใช้เงินลงทุนประมาณสัก200ล้าน นะครับในส่วนของ equipment เนี่ยนะครับเราก็กำลังดีไซน์อยู่ว่าในทั้ง 20,000 ตารางเมตรเนี่ยอาจจะเป็น multi function มีในส่วนของ fully automate semi automate แล้วก็เป็น selective racking ที่เป็น traditional เนี่ยนะครับใน 20,000 ตารางเมตรเนี่ยการลงทุน equipment เนี่ยเราก็มองว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 80 ถึง 100 ล้านนะเพราะฉะนั้นการลงทุนทั้งหมดของ 20,000 ตารางเมตรเนี่ยนะครับก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 280 ถึง 300 ล้าน
อืม
นะครับในส่วนที่เราจะขยาย ไปใน area อื่นบวกกับที่เขมรและที่เวียดนามเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าประมาณสัก 2-3 เท่าตัวที่เรา expect revenue ในส่วนของ CapEx เนี่ยก็น่าจะเป็น proportion ที่ใกล้เคียงกันนะครับในการขยาย
ครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับเรื่องของ Fulfillment Center ที่ว่านี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลายปีนี้ที่เรียนว่าจะมีการขยาย 20,000 ตารางเมตรเนี่ยก็ใช้เงินประมาณสัก 280-300 ล้าน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีการเตรียมเงินลงทุนส่วนนี้ไว้แล้วล่ะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต่อไปคงจะมีการขยายเยอะ อย่างที่คุยกันให้ฟังว่ามันโตเป็น exponential เลยเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยคงจะขยายเร็วกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งการลงทุนในลักษณะของการขยายตัวเหล่านี้เนี่ยเราก็อาจจะมีทางเลือกหลายทาง
ครับ
ไม่ว่าจะลงทุนด้วยเงินของเราเอง หรือ cash flow ที่เรา generate มาได้ หรือว่าอาจจะเป็นการลงทุนในใช้ vehicle ที่เรามีอย่างเช่นตัว Alpha Industrial Solution ซึ่งเราร่วมกับทาง Origin นะครับก็มีความพร้อมในการที่จะช่วยเราในการพัฒนาคลังสินค้า เพื่อที่จะเจาะตลาดด้าน fulfillment อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในต่างประเทศเองนะครับทางตัวเราเองรวมถึง partner ของเราอย่างเช่น Transimex เอง หรือว่า partner ใน Cambodia เองก็ตามเนี่ยก็มีความพร้อมในการขยายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการลงทุนในเชิงของตัว fulfillment เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าห่วง เพราะว่าไม่ได้หนักมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเกาะไปกับกระแสการเติบโตที่ค่อนข้าง รวดเร็วมากในปัจจุบัน แล้วก็มีdemand ที่เกิดขึ้นอย่างสูงเลยนะครับ จริงๆแล้วการทำงาน fulfillment ของเราเนี่ยอยากจะเรียนทุกท่านทราบว่ามันไม่ใช่แค่จบที่ fulfillment อย่างเดียว การทำงาน fulfillment เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นการต่อยอด แล้วก็เสริมกับจิ๊กซอว์ตัวต่างๆที่เราวางเอาไว้นะครับเพื่อทำให้เราสามารถจะขยายงานให้มีความครบถ้วนและกว้างขวางมากขึ้น แล้วก็แตกต่างจากคู่แข่งขันที่อยู่ในตลาดต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความถนัดของเราที่เรามีอยู่ในอดีต
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของ cold chain เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเราก็มีแผนในการขยายตัวต่อในแง่ของการทำเรื่อง Cold Chain Fulfillment Center
ครับ
นะครับซึ่งคลังสินค้า บางนากม22 อัลฟาที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราวางแผนไว้ว่าในอนาคตอาจจะมีการเอาเรื่องของความรู้ด้าน Fulfillment Center ไปใส่ แล้วก็ทำเรื่องของ Cold Chain Fulfillment ด้วยนะครับเรื่องของ Pharma Logistics ซึ่งก็ต้องใช้ Fulfillment เหมือนกันนะครับรวมถึงในอนาคตถ้าเกิดว่าเราทำพวก Cold Chain Fulfillment ได้อย่างดีแล้วนะครับ Fuse Post ซึ่งเป็นงานที่เราร่วมกับ Flash กับทางไปรษณีย์ไทย
ครับ
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ด้าน Last Mile Delivery ซึ่งจะมาต่อ
ครับ
เชื่อมกับงาน Fulfillment ของเราได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นการเอาสิ่งที่เรามีความแข็งแกร่งในอดีต แล้วก็ partner ในอนาคตของเราที่ร่วมมือกันในปัจจุบันเนี่ย มาต่อกันให้เกิดความเชื่อมต่ออย่างชัดเจนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าสนุกดีกว่าเพราะว่าเราถือว่าพอเราได้มาจับงานด้าน B2C มากขึ้นนี่ก็รู้สึกว่าจะมีความสดใสมากขึ้น <laughs> เพราะมันไปใกล้ผู้บริโภคมีความสนุกสนานนะครับ
ใช่
ก็คิดว่าเป็นงานหนึ่งที่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทั้ง 5 ของเรา แล้วก็น่าจะเติบโตไปได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่ปีนี้ต่อไปจนถึงปี 2025 นะครับ ก็
ต้องครับ
ฝากทุกท่านติดตามนะครับครับอยากให้คุณแตมช่วยฝากอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องของข้อบทสรุปเกี่ยวกับสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ให้ทุกท่านฟังนะครับ
ได้เลยครับก็อาจจะเสริมเอาเป็นว่าเสริมดร.เอกแล้วกันบวกฝากด้วยนะครับความสนุก ที่เราทำมาในอดีต เทรนด์ในอนาคตเรื่องของ consumer behavior สังคมผู้สูงอายุ healthcare pharma telemed นะครับหรือแม้แต่ cold chain ที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายนะครับ เราแบ่งเป็นสัก 3 ส่วนหลักๆนะส่วนแรกเนี่ยเราทำ B2B มาอยู่แล้วใช่ไหมครับสินค้าที่เราทำเนี่ยนะครับเรามี fulfillment เนี่ยนะครับที่มาเชื่อมกับคนที่ทำธุรกิจ B2B และอยากขยายตลาดไปใน B2C หรือ e-commerce เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวสต็อกหรือคลังเนี่ยนะครับมันสามารถอยู่ด้วยกันได้และอันแรกเนี่ยก็ทำให้เขา lean process หรือว่า asset utilization ที่ดีแล้วนะส่วนที่ 2 ที่ดร.เอกพูดไปแล้วก็คือฝั่ง cold chain นะครับเช่น Alpha กม22 หรือแม้แต่สายงานอื่นๆเนี่ยนะครับที่เราโฟกัสที่ B2B เป็นหลัก เพราะฉะนั้น cold chain fulfillment เนี่ยอาหารวิตามินที่สินค้าควบคุมอุณหภูมิปกติ หรือว่าสินค้าที่เป็น chill นะครับอาหารการกินที่มี value มาก seafood lobster salmon อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็ต้องการ fulfillment activity เช่นเดียวกันนะครับแล้วกลุ่มที่ 3 อย่างที่ดร.เอกพูดแล้วก็คือ healthcare กับ pharma เนี่ยอันนี้เป็นเทรนด์ในอนาคตอีกหนึ่งเทรนด์ที่ทุกท่านคงทราบดีแล้วนะครับเราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเรื่องของเราจัดตั้ง JWD Health Connect ขึ้นมาก็เพื่อรุกตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วเราก็เอาตัว Healthcare Pharma Logistics ที่เป็น E-commerce Logistics เนี่ยนะครับเข้าไปปลักอิน นะครับสนุกแน่ครับอย่างที่ดร.เอกพูดผมยืนยัน
วันนี้ก็เรียกว่าได้ข้อมูลกันเต็มแน่นเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Fulfillment Center นะครับสำหรับ episode ถัดไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมกับทางคุณแต้มณัฐภูมิก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ